ครับครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนายเสรี สุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา คือ สิบเอ็ดทับห้า เนี่ยนะครับ เข้าใจว่าที่กรรมาธิการแก้ไขเนี่ย คงจะให้กับไปสอดคล้องกับที่ไปแก้ไข ในพรบ ยาเสพติดที่พิจารณาไปแล้วนะครับ คงเป็นงั้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ ในส่วนที่กรรมาธิการมาแก้ไขตรงนี้เนี่ย ผมอยาก กลับเรียนบันทึกไว้ ว่าในการวิธีพิจารณาเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะแก้ไขฉบับนั้นไปแล้วเนี่ย อำนาจของศาลเนี่ยนะครับ ในการจะ มีคำสั่ง ในเรื่องเกี่ยวกับ เอกสารข้อมูลข่าวสาร ไปรษณีย์โทรศัพท์โทรสารคอมพิวเตอร์เครื่องมืออุปกรณ์สื่อสาร สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมว่าเรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง เนื่องจากว่า ส่วนใหญ่จะเป็น เรื่องที่กระทบกับสิทธิส่วนบุคคล เป็นสำคัญ เรื่องเสรีภาพของบุคคลเป็นสำคัญ ในร่างเดิมเนี่ย เขาถึงให้อธิบดีผู้สาศาลอาญา รับผิดชอบ เอาคนเดียวเลยโดยตำแหน่ง แต่ถ้าตัวอธิบดีศาลอาญาเองไม่ว่างเนี่ย ก็จะมีคนที่ทำหน้าที่แทนหรือปฏิบัติราชการแทน งานไม่สะดุด ไม่ได้ยึดอยู่ที่ตัวบุคคลแต่ยึดที่ตำแหน่ง ในวิธีพิจารณา ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้ กรรมาธิการ ก็ ไปตัดให้ศาลอาญา เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ นั่นหมายความว่า ศาลอาญานี่คือผู้พิพากษาทุกคนในศาล ที่มีอำนาจ จะทำเรื่องเหล่านี้ได้ ซึ่งมันมีผลกระทบ ที่จะก่อให้เกิดมาตรฐาน ของคำสั่ง ของดุลพินิจ ของศาลที่จะสั่งในเรื่องเหล่านี้ ผมจึง อยากจะหารือกับกรรมาธิการแม้ว่าฉบับนั้นผ่านไปแล้วแต่ฉบับนั้นก็เป็นเรื่องพูดไว้กว้างๆถึงคำสั่งของศาลที่ออกมา แต่วิธีพิจารณาเนี่ย ถ้ายังคงไว้ให้เป็นอำนาจของอธิบดีผู้สาสายาไว้เช่นเดิมเนี่ย จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งจริงๆผมอยากให้เป็น ข้อความเดิมก็คืออธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาเนี่ย จะคงรับผิดชอบ ในเรื่องเหล่านี้ ส่วนท่านจะมอบให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนมอบให้ศาลอื่นทำ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง นะ กับที่การตัดอันนี้ก็มองว่าคงเพื่อความสะดวกอีกนั่นแหละ แต่ผมกำลังจะมองอีกมุมหนึ่งมองในซีกของประชาชนในซีกของราษฎร ที่เขาจะได้รับผลกระทบจาก คำสั่ง ของศาลในเรื่องเหล่านี้ซึ่งจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวด ในการมีคำสั่งและเป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับส่วนวรรคต่อมาเนี่ย ท่านก็ใช้คำว่าใช้คำว่าศาลเฉยๆแล้วก็ตัดคำว่าอาญาออกไปอีก ก็คงเข้าใจว่าเป็นผู้พิพากษา คนใดคนหนึ่งก็ได้อีก นะนั้นเพราะนั้นหลักแนวคิดท่านประธานครับในร่างเดิมกับที่กรรมาธิการแก้เนี่ยคนละหลักคิดกันละ ร่างเดิมเป็นหลักคิด ที่จะคุ้มครองสิทธิของประชาชน ด้วยให้มีศาลเนี่ย แล้วก็จำกัดเฉพาะตัวศาลอีก นะครับเพื่อให้คำสั่งนี้ ใช้ด้วยความระมัดระวัง นะครับพอกรรมาธิการไปแก้ตรงนี้มันก็เลย ต้อง บันทึกไว้ทักท้วงไว้ ว่าการใช้มาตรานี้เนี่ย จะใช้แบบเข้าไปศาลเอาเวรศาลมานั่งสั่งเขาจะมีเวรนะ เป็นเวรสั่งคดี นะมันก็จะเลยไม่มีมาตรฐานละ นะครับ ก็เลยหารือกรรมาธิการว่าจะเป็นข้อความเดิมได้ไหม นะครับ หรือว่าสิ่งที่ผมกราบเรียนนั้น ไม่ถูกต้องหรือว่า มีเหตุผลใด นะครับก็ช่วยตอบให้กระจ่างด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับ
กรรมาธิการ เชิญ.